าซือว่าจูเลียตซีซาจูเลียตซีซานี้ก็เป็นแมททัพที่เก่งกาสามารถเป็นนักที่เก่งทั้งทางทังกายภาพและสกัญญภาพมันสมองเป็นแมททัพหรือว่าเป็นอันในช่วงสงครามเนี่ย แม่ทัพถือว่าใกล้ที่สุดหรือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการเลื่องยุคสมัครับนบโปเลียนเออขออภัยจูเรียติีซาเนี่ยก็เป็นบุคคลสําคัญในกลุ่โลมโรมโรมันทุกคนเวลาศึกษาประวัติจะได้ยินคำว่าโรมันโรมันในในอีกยุคหนึ่งนี้โลกทั้งโลกถนนคนถามทุกเส้นทาง มุ่งไปที่กรุงโมรมว่าโรมันความเจริญหุ่งเรือแม้แต่เรื่องของกีฬาในบานปัจจุบันนี้ก็เกิดกำเนิดจากนึกยุคนี้น่นของโรมันเนี่ยในเมื่อก่อนก็เอาคนต่อสู้กับสัตว์เป็นการยอดฮิตในกีฬาคนต่อสู้กับสัตว์ เอาไปเอามาก็มีกิฬลายอย่างต่างๆเกิดขึ้นสุเรียติสานี้มีติพศและก็มีปะวัจนาลกรมันหนึ่งบอกว่าเป็นที่หนึ่งในมู่บานน้อยๆดีกว่าเป็นที่สองในกรุงลงวัจนุลกรมนางนอตสบายดีสบายดี เป็นคําที่บอกตัวเองว่าเหนืออะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นที่หนึ่งจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่จะอยู่ในกลุ่มอยู่ในหน่วยท่านเป็นหน่วยก็เป็นหัวหน้าหน่วยท่านอยู่ในบ้านก็เป็นในในบ้านคือคนคนนี้นี่ใบฝันอยากจะเป็นหนึ่งเสมอ ดีบดีกิบปรนอยังต้องเป็นอีดีหนึ่งที่อรคือกับสัญญาชีวิตของแจ็คมาบอกว่า you have to do you have to be first u t n o t t o best อ้างเป็นคนทำอิดแต่เ่าจะเป็นจะตีต้องดีเสมอไปนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดด้วยกัน ต้องเป็นคนทาหิดแต่บทต้องดีเสมอไปแน่นอนอ่ะคนรืเริ่มคนเ,เริ่มต้นอาจจะผิดพลาดแต่นั้นก็แล้วแต่มันเป็นการเปิดสองถาเปิดแสงสว่างขึ้นมาบุคคนล่นนี้เอินว่าปอดวัติศาตร์หรือว่านักสร้างปอะวัติศ และมีอันหนึ่งที่ <c oughs> จูเลียตซีสาบอกว่าไปบนใดและให้เห็นเห็นแล้วให้สนะเวลาไปขยา,ายแผ่นดินดึงเดินไปบนใดเห็นแล้วดะครับใส่เพราะฉะน,นั้นเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นตที่จูเลียตซี ไปสู้หกบทต้องสนะและก็ต้องเป็นหนึ่งเสมอเอาบางคนอาจจะมีการโต้แย้งมีการอยากจะเสนอความคิดเห็นกบ็บ่มีปัญหาอยุทีระบบความคิดว่างในทิศท,ทางตนเองไปในทิศทางไหนเอาสมัตถเลือกเลยอันที่เว้่ามาทั้งมดเป็นการยกตัวอย่าง ยกยกตัวอย่างว่าวัจนธนุกรมชีวิตของแต่ละคนเป็นลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วมาเปรียบเทียบหรือว่ามาเบิร์นตัวเขาเองว่าสิ่งใดที่เขามีความมุ่งมั่นหรือว่าที่เขาจับเส้นทางตลอดเวลาวัจนธนรม วัดจนนนุกรมชีวิตบางคนคำว่าคือสัตว์ต้องมาก่อนเสมอต้องมาก่อนเสมอตังฟูเกี่ยวมรกภาษาทุต้องมาก่อนเสมอบางคนบอกว่ามิตรภาพ ต้องมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างวัฒนนรรมบางคนบอกว่ความอ่อนน้อมท่อมตนเป็นเครื่องมือสำคัญและจำเป็นที่สุดเบอรหนึ่งของชีวิตวัฒนนรรมของภังศญาจีนอันหนึ่งที่สอนลูกหลานในอดีตจนหอตจะมีคำคำหนึ่งบอกว่า ้อยความดีกตัญยูม,มาเป็นที่หนึ่งน้อยความดีกตัญยูเป็นที่หนึ่งแสดงว่าวัาจนนคกมชีวิตของคนจีนในในยุคนั้นผูกฝั่งเรื่องของความกรตันยูกาตาวีการหุ้คุณแล้วตอบแทน ต่อให้เข้าเกงกาดขนาดใดก็แล้วแต่เป็นเป็นพนังงานหรือว่ามียบธาบนาศัตว์เลิศดเลอเฟอร์เฟกขนาดใดก็แล้วแต่ถ้าบอมีความกะตันอยู่กระตะเวทีแสดงว่าบุคคลนั้นนี้เสียสัตว์เกิดร่มเร็วล่มเร็วในชีวิตเพราะฉะนั้น ขอ,อให้จะมีชีวิตเนือใดกันแล้วแต่ทุกยาบปากมองเป็นยากห้ากจกบริพกคอทางกัแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ปลูกฝังวัฒนธรรมชีวิตของคนจีนในยุคนั้นคือความกระตันอยู่กระตเาวทีตายากจนใช้ชีวิตแบบหยาดจนเลี้ยงดูพ่อแม่แบบนี้นต้องเบอร์หนึ่งต้องเบอร์หนึ่งตั้งฟูกแก้วมรกตบวาดีใจนำได้ที่ได้หู้ได้เห็นได้หู นำสาธุฟังอยู่ตอนนี้โอ้โหโดยก็น,น่อยจะได้ไล่แต่จะให้เกียรติติดตามคร็อย่าลืมมาติดตามเรื่อยๆเพราะว่าจะเป็นการนำเสนอตำรับตำลาพิ่มที่คู่ควรจะศึกษาในทัศนะของพน้อยเองและการแนะนำจากนัปกปราชญ์อดิตอุบาอาจารย์ฝากให้มาแนะนำแนะนำเท่าที่ สติปัญญาเอามีอยู่ในขบวนการในในขอบเขตของสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นในมื้อนี้ได้แนะนําเกี่ยวกับการทบทวนบางทีก็เป็นสิ่งที่น่าคิดคือกันบางคนนี้มีวัจนอนุกรมประจําชีวิตในเสื่องลบทำ่าเบื่อเนี่ติดโตมาทางชีวิตหรือว่าเว้าทุกเศร้าทุกแรง มักด่าคนอื่นการเอาทุกเศราทุกแรงเป็นวัจนกรมชีวิตของเขาขึ้นกันยูทีพเพื่อจะปลูกฝังในทิศสิ่งที่ขเขาหน่อยหรือว่าผู้ดำเนินรายการมักที่สุดของโปเลียนดีว่าคําว่าเป็นไปบดายโบมีอยู่ในสมองอยู่ในชีวิตของคําว่าเป็นที่สองเนี่ยโบมีอยู่ในหัวหรือว่าวัจนนุกรมของจูเลียตซีซา คือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์เหตนให้เห็นแล้วแล้วโตวเขาเองเขาหยุดวิธีการใดรูปแบบใดมาเป็นทุ่งใสแห่งการดำเนินชีวิตอาผู้กงองอาจารย์ผู้กงว่าแจะเอาไปศึกษาฟังข้อคิดสิ่งดีๆในการปฏิบัติ ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์จะแนะนำต่อสมาร์กดไลค์กดแชร์แนะนำตลอดมันเป็นการ birth, โรอเพนนิงเปิดในโลกโดยมู้จักโดยเฉพาะกลุ่มของนักอ่านนักศึกษาลูกๆหล,ล,ล,ลานๆคนรุ่นหลังอยากจะพัฒนาทงาการแนะนำเพิ่มทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตลาวประเทศก็ดี เพื่อมันเป็นประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นเราจะนันกรมชีวิตของแต่ละทานละคนนี้หลายคนก็อาจจะมีแล้วหลายคนก็อาจจะยังจับจุดจับป่ายบบรานใดเถื่อจับกกสนป่ายบบรานใดเถื่อก็มันต้องศึกษาไปเรื่อยไปเพราะชีวิตนี้ มันพอมีจดุดจบพอมีที่สิ้นสุดของการศึกษามันมีหลายอย่างมีหลายกระบวนการมีรูปแบบหลายอย่างออกมาชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งที่นักปาาบัณฑิตศึกษาว่าควรจะตีความเพตว่าชีวิตเขาจะควรดำเนินไปทิศทาง จะเสียเวลาจะไปศึกษาให้มันทะลูกผูกป้ปก่องทุกโูมแบบต่อให้เ้เาาศึกษตลอดเวลาเป็นร้อยสองร้อยปีก็บทจบบทสิน้นเพราะบทเหียนในชีวิตมันจึงซอนเห่าตลอดตลอดเวลาบางครั้งเหาพิดพลาดแล้วก็ต้องไปพิดพลาดอีก จนกว่าที่เขาจดจ,จำเออสิ่งนี้เขาบุคคลผิดพลาดี่เห็นบอกบทเรียนชีวิตมันจะสอนเขาไปเรื่อยๆ,ๆจนกว่าเขาจะจื้อจะจับยกตเนอกตัวอย่างหนึ่งความผิดพลาดพิษบางคนพิษแล้วรอบสองอยังพิดอีกรอบสามยังพิดอีกสุดท้ายก็ได้คอสรุปบอกว่าเออเขาบุคคลจะพิษอีกแล้วคนจะเริ่มต้นเส้นทางอื่นได้แล้วแสดรงว่าบทเรียนชีวิตมันสอนเขาไปตลอดกาลอยู่ที่เขาจะเข้าใจในช่วงไหน เอาเรื่องของเอาเรื่องของความหักกันเบางคนเจ็บเออบางคนนิ้วยางอกหักอกหักนี่บางคนนี่อกหักบางทมิตนี่เขาว่าเป็น,น,เ,ปนเป็นสิ่งที่ท่าถายทั้งที่สองนี่เจ็บแล้วทั้งที่สามเจ็บอีกจนสิ้นอยู่กับมันในที่สุดจึงได้อสุปบ,บาว่าเอาบคุคคลเจ็บอีกแล้ว คนจะเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วจะมาเจ็บแบบนี้นี่มันทรมานทำลายตัวเองนี่คือบุญเทียนชีวิตมันสอนเอาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสละจนกว่าเขาจะตื่นจนกว่าเขาจะเข้าถึงความจริงสิ่งนั้นๆตามใดที่เขาบ่ตื่นบ่เข้าใจมันจะสอนเอาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาจะตื่นเขาจะจดจําเขาจะบรรลุในช่วงใดอันนี้ขึ้นกับสติปัญญา ของคนคนนั้นมันขึ้นกับสติปัญญาของคนนั้นว่าจะฝึกฝนตัวเองและก็จะหู้ไหวขนาดไหนแม้แต่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอสาม,มารถจะให้ทุกคนบรรลุธรรมพร้อมกันแม้แต่พระองค์จะเป็นคนเลิศในโลกจกักรวาลแม้แต่พระองค์จะเก่งกาสาม,มารถอะไรก็แล้วแต่พระองค์ก็ยังเป็นผู้ดีแนะ เป็นผู้แนะนำเป็นผู้สองทางเรน,นเปรียบเหมือนว่าพระองค์เพิินเฮ็ดเหื่อไว้แล้วอยูเทียว,ว่าเฮ้าจะเอาเหื่อเนี่ยข้ามฝั่งให้ตัวเองไปหอดฝั่งนั้นปลอดภัยเท่านั้นเองเป็นผู้ที่สองทางนี่คือแม้แต่พระาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในไทโลก เป็นไงในโลกจักรวาลยังบสมาถจะสอนคนได้เพียงเป็นผู้แนะนำแสดงว่าชีวิตของแต่ละคนมันจะต้องรับวิดรอกดูแลศึกษาเรียนหู้ด้วยตนเองจึงจะเพราะฉะนั้นจริงพวกเฮาจริงบอดูทู่เยียบยาบชีวิตส่งกันและกันบ่ว,ว่าจะโดยสถานมักใดก็แล้วแต่ จึงเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอเพราะวิธีชีวิตของแต่และคนมันแตกต่างกันด้ประสบพบพอผู้แบบที่แตกต่างปัญหาคนคนนี้คนคนนั้นอาจจะบ่เคยพบเคยเจอคนคนนี้อาจจะบ่เคยหูเคยเห็นแบบนี้จึงมีความหลากหลายในขบวนการไล้วิธีหยุดยุทธศาสตร์ะบวนการมันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็อยากจะฝากฝากข้อคิดเอาไว้ว่าในละทานละคนมีวัจ,จนนุกรมชีวิตของตนเองลึกซึ้งหรือว่ามีรูปแบบใดนั่นแหละจะบ่งบอกชีวิตของทานเองจะตีกอบบ่งบอกอนาคตรหรือชีวิตของตน การจะมีการเดิมพันตัวเองทำไหรขอฝากข้อคิดไ้สามอย่างหนึ่งคิดจะเดินทางต้องสร้างขัวสร้างเนื้อสร้างตัวต้องมีการเดิมพันปั่นแต่งชีวิตให้มีศิละปะจะคิดจะออกจะเดินทางไปที่ต้องให้สร้าง ุทธนัมโบกอสลาที่พุทธไปบนใดผูกมิตรผูกความสัมพันธ์ทำไมตีสร้างมิตรอย่าไปสร้างรูการสร้างมิตรก็คือการเปิดอุนทางหรือว่าการปูเส้นทางที่ตัวเองเดินงานไปย่างรอดปลอดภัยการสร้างัรูคือกับการสร้างกำแพงตัวเองแปดทิศมีมิตรทุกบอน เป็นชีวิตที่คุ้มค่าในการคู่ควรในการว่าการมีมิตรภาพสร้างเนือ้อสร้างตัวให้มีการเดิมพันชีวิตจะขึ้นหรือลงหรือว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วแต่ขึ้นกับการตั้งเป้าหมายหรือว่าการเดิมพันศาสตร์นีน้ทงางศาสตร์คิดว่าเอาเดิมพันชีวิตแค่งหนตัวเ,เงินเดิมพันเงินเงินนี่มันจักล้านจักรลอยล้าน เริมพันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับรถเอารถกับเทใดเริมพันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งหไหนก็แล้วแต่เนี่ยบางคนยกตัวอย่างว่าผู้นอามันสู้ขุดของคนลาวอีเครพหักกัพวกเขากันยกนย่องแล้วก็เกิดสู้บูสาตลอดก็คือพวกคนนั้นในส่วนนี้าเริมพันชีวิตคือ อยากจะให้ประเทศลาวนะครับเอกราชมันเป็นพระละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งคันเบื้องพรวมะบรมมีวิเวรว่าเาจะ,ปะเปลี่ยนตัวเองเป็นเปลีป่ยนยุคเก่ามาเป็นยุคใหม่เนี่ยมันเบื้องโบเห็นภาพแต่ผู้ที่มีสติปัญญาเหตุงานเพื่อสังคมเพื่อโลกมีการเดินพันสูงวันแล้วก็เหตุให้สําเร็จชีวิตส่วนหนึ่งจะยิ่งใหญ่ือวาจะ อยู่ซ้ำใด้น้อยซ้ำใด้ขึ้นกับการเดิมพันเดิมพันในคล้ายๆกับว่าการพนันแต่ว่าบริเวณการพนันเลยคือการตั้งเกตุดรลการเป้าหมายของหา้าปั้นแต่งชีวิตจะให้ชีวิตมันเจริญไปในทิศทางขึ้นกับให้มันต้องมีศิลปะชีวิตบางทีแข็เแขงเกินไปมันอาจจะแตกผ่อนเกินไปอาจจะทึกเยียบทึกทํำลายเพราะเราต้องมีศิลปะ อันนี้มันบ่มีเคล็ดลับบ่มีมหาวิทยาลัยใดสอนบ่มีสถาบันใดสอนเกี่ยวกับมันเป็นชีวิตทุกชีวิตไปแม้กระทั่งเขาจบจากสถาบันแล้วบางทีก็เอาโตโบอร็อดกันว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของโลกนี้บ่มีบอลยืนสาหรับคนที่อ่อนมันจะขึ้มแข่งสร้างตัวเองบ่ามานเอาตัวเองไปเทียบคนอื่นหรือว่าเอาชนะคนอื่นแต่ต้องเอาชนะตัวเอง นสิ่งที่คนทุกคนต้องการคือการเอาสัตว์ใจตนเองเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตคุณค่าของชีวิตคือการถึงเขาสัตว์ูน่าฟูโกงกวาสาธุสาธุแม่นแล้วก็น,น้อยต้องในทําคำสอด้สมัครเเนาะสำหรับในเมื่อนี้ก็เทือว่า ยุติาได้นําเสนอเกียงการได้นําเสน,อย,ยเอ,อ,น,นสอยัางบรแเ่นเนื้อหาถ้าทานใดสนใจอย่างสุลองมทีเวลาเขอาศึกษาแล้วหุืดที่มุมมองอีกแบบนึงก็สุดแล้วแต่สติปัญญาําหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกทางทุกคนจงโชคดีนอนรับฟันดีพบกันใหม่เวลาเกา่า เวลาเก่าที่เอาได้นัดหมายเวลาแปดโมงเป็นต้นรับในที่ตรองขอสายเข้มแข็งบริจากลูกใครขนาคุณโชคดี